สวัสดีค่ะ รีวิวกระสอบผ้าหนาเด็กนะคะ อ่า ครบถ้วนทุกองค์ประกอบสำหรับกระสอบนี้นะคะ เป็นรหัสตราดาว หกสิบเจ็ด นะคะ ราคากระสอบอยู่ที่ หกพัน บาท เฮ้ เห็นไหมคะ สีสันสดใสเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวพี่มดวนนะคะ นี่ให้น้องเขาวนให้ดูว่าทั้งกระสอบเนี่ยค่ะ สีสันสดใสแล้วก็ใหม่ ใหม่ทีเดียวเชียวนะคะ ในกระสอบเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ เอ่อ จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นเสื้อ เอ่อ สเวตเตอร์ที่ผ่าหน้าและก็ไม่ผ่าหน้านะคะ มีฮูดและไม่มีฮูดจะปนกันนะคะ แล้วก็ไอเทมหลักเนี่ยจะเป็นเสื้อสเวตเตอร์เนาะ เป็นกางเกงเนื้อผ้าสเวตเตอร์ แล้วก็บอดี้สูทนะคะ ทั้งคลุมเท้าและไม่คลุมเท้าเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะคะ ก็ เอ่อ โดยเด็กพี่เนี่ยเขาจะ จะไม่ค่อยเก่งเรื่อง อ่า เสื้อผ้าเด็กสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ อันนี้เป็นบอดี้สูทคลุมเท้า ก็จะมีปนอยู่ในนี้ สัดส่วนถามว่าเท่าไหร่ ลุ้นเลยค่ะว่ามากหรือน้อยนะคะ ลุ้น ลุ้นว่าจะมีประเภทไหนมากหรือน้อยเนาะ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีเท่าๆกัน อันนี้มีเดรสปนกันด้วยนะ ก็สนใจก็โทรเข้ามาค่ะ มีแค่ห้ากระสอบเท่านั้นนะจ๊ะ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด แปด สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด ไลน์ ตุน ทู แฮนด์ ที ยู แอล เลขสอง เอช เอ เอ็น ดี Hand ที่แปลว่ามือนะคะ แล้วก็ Facebook ร้านตุนมือสอง ร้านตุนขายส่งเสื้อผ้ามือสองนะคะ หรือว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตุน ทู แฮนด์ นะคะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แห่งนี้ให้พี่มดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดรีวิวครั้งต่อๆไปของพี่มด สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า